สมก็เป็นนานาชาติจริงๆนะภาษาอังกฤษ งานซ้อมใหญ่ อีไหนกินไม่อยู่เดี๋ยวฉันจะไปยึดมากินเอง คนหรือเสาบ้าน ไปเนี่ย ก่อนเริ่มวันก่อนไปเจอผู้คนเราก็จะต้องแต่งหน้าก่อนนะคะแต่งหน้าให้มันดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นเพราะหน้ามันโทรมเกินแต่แบบชอบๆใส่ everyday look พอ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 9 ของการซ้อมในการแข่งขันระดับภาคนะคะทุกคน แล้ววันนี้จะเป็นเปรียบเสมือนเหมือนการซ้อมใหญ่ของทุกการแข่งขันเลย เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญหรือผู้บริหารนะเขาจะขอดูงานทุกรายการเลย เพลงพระราชนิพนธ์ของจอเจจะได้รอบ 11 โมงตอนนี้ 8 โมงและเด็กก็เข้าแถวอยู่ เดี๋ยวหลังจากเข้าแถวเด็กก็จะขึ้นมาซ้อม มาซ้อมแล้วนะคะเข้าแถวตั้งนาน โอ้ยรถนับไปภาษาอังกฤษ อินเตอร์เวอร์ สมก็เป็นนานาชาติจริงๆนะภาษาอังกฤษอ่ะ ขออนุญาตทัวร์จีนต่อนะคะ เมื่อกี้อังกฤษแล้ว รีเช็คหน้ากากเพื่อความมั่นใจ กำลังจะขนฉากไปฝนก็คือตกเวอร์
ด้วยความที่หลายสิ่งหลายอย่างมันยังไม่เต็มร้อยมันก็เลยมีข้อผิดพลาดหลังจบโชว์ฉันก็เรียกพวกนางคุยว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคือพวกนางก็เต็มที่นะฉันมองไปในตาพวกนางอ่ะทั้งข้าวคุณอ่ะก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากแต่ในเมื่อมันมีข้อผิดพลาดอ่ะฉันก็เลยถ่ายคลิปที่พวกนางแสดงนี่แหละส่งไปในกลุ่มแล้วให้ดูสิ่งที่ต้องปรับปรุงแล้วจดใส่กระดาษมาส่ง
หนาวมาก ส่งครบยังนี่แต่ยังไม่ส่ง แล้วทำไมไม่ส่งนี่แหละเรียนพิเศษนี่แหละวันนี้นี่แหละวิชาเต้นนะคะนี่ อะไรร้อนอะไรอีก มันหนาวอ่ะเอตัวเนี้ยหนาวฉันเห็นพวกเธอซ้อมแล้วร้อนไงฉันก็เลยเปิดไอ้สองอันนี้ให้ฉันเปิดสองอันเนี้ยนอนเกือบช็อกอะทุกวันอะแต่ชอบระหว่างที่รอวอร์มไปเลยไอ้พวกนี้กินทุกอย่างทุกวัน วอร์มรอเลยอีไหนกินไม่อยู่เดี๋ยวฉันจะไปยึดมากินเอง ทำไมของใครไม่มีชื่อ3อันเราก็จะรู้ไหมว่าใครเต้นผิด3คนนี้คือของใครตัดเกรดเลยหนาวมาก โฟกัสที่สวยที่สุดในโลกอะไรคือโผล่ห่อไม่สุด เขียนอะไรคือโผล่ห่อ ไม่หมดข้อสอบจะเขียนไม่มองคนดีคนดีคือใคร มีแต่คนดูลูกสาวมาคนต่อไปค่ะ อันนี้คือกางขายังอ๋อแน่ใจว่ากางแล้วอันนี้ให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง
หนูเป็นคนกระดูกแข็ง
ไม่ก็ดูทุกคนแข็งหมดก็คือบอลหลังมีแค่ไก่กับหมูจะเป็นอะไรไก่กับหมู
เป็นคนสวย
นี่นะคะหน้าตามีความสุข
ไม่มีใครรับหรอหรือยังไง นี่แข็งเกินอ่ะคนหรือเสาบ้าน อุ้ยรอดข้าวหอมถึงแล้วอะ ถึงไหน ถึงแล้วก็ถึงไหนเอาเจ้าอ่ะเจ้าเจ้าเจ้า
หนูอยากเป็นควายเพราะควายมีเขาตลอดแต่หนูไม่มีใคร
ใครเนี่ย เพิ่งเกิดเมื่อวานนี้ถูกแล้วเหรอ หลุดอีกแล้วเหรอ ต้องตีแล้วเหรอ เฮ้ยทุกอย่างเอาทิ้งเลยต้องแข่งแล้วหลุดทุกอย่างเลยกลับบ้านก่อน เดี๋ยวเอาติดมีเท้าอยู่
เยลลี่แบร์ขนมดีของคนดี
ตอนนี้เด็กๆไปเซ็ตของแล้วนะคะเรามาแอบกินขนมของเด็ก แต่สงสารผู้นางเมื่อเที่ยงไม่ได้กินข้าวเลย จริงๆเมื่อเที่ยงผู้นางไม่ได้กินข้าวเลย รอเต้นเที่ยงครึ่งอ่ะผู้นางไปแล้วข้าวหมดผู้นางได้กินข้าวตอนบ่ายสองแต่อันนี้อร่อยเลย
โอเคปะ
โอเคปะ ไปซ้อมข้างล่างต่อนะคะทุกคนรอบเย็นนะคะก่อนกลับบ้าน
ดาราสาวยกลำโพง
เป็นโครงการแล้วยังต้องยกลำโพงอีกลำโพงโคตรหนัก ในฐานะที่เราเป็นครูคนหนึ่งเด็กมันก็อยู่กับเราตลอดเวลาในช่วงของการฝึกซ้อมฉันก็เห็นความพัฒนาซึ่งในฐานะที่เราเป็นครูเราก็อยากเห็นลูกศิษย์ของเราได้ดีกันทุกคนตอนเนี้ยช่วงเวลาของการซ้อมอ่ะฉันก็ยังไม่รู้สึกถึงความพร้อมของพวกนางแต่ก็เหลือเวลาอีกหลายวันแต่ก็ดูไปว่าพวกนางจะ up skill โชว์อันนี้ให้มันได้ดีแค่ไหนแต่ณตอนนี้คือยังไม่เห็นคำว่าพร้อมของพวกนางแต่เวลาที่เหลือประมาณ 4-5 วันเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปนะคะทุกคนว่าพวกนางจะยังไงต่อก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากสินระยองในการแข่งขันร้องเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมจิตตลีลาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับภาคนะคะทุกคนที่จังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้จอเจขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปนอนก่อนมันเที่ยงคืนแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า